ประวัติสมเด็จโต ตอนที่หนึ่ง มหาบัณฑิต ท่านเจ้าประคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี มีพฤติกรรมที่เป็นมหาบัณฑิต โดยไม่ซ้ำแบบใคร ท่านเป็นสมเด็จที่มีอารมณ์ประหลาด น่าขบขันและน่าเคารพเลื่อมใส มีอยู่คราวหนึ่งในสมัยรัชกาลที่สี่ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จท่านเกรงว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์จะทรงฝักใฝ่แต่ในเรื่องการละครมากเกินไป คือในสมัยนั้นตัวละครได้เป็นเจ้าจอมหม่อมห้ามกันมาก ท่านเจ้าประคุณสมเด็จท่านก็ใคร่จะทูลเตือนพระเจ้าแผ่นดิน แต่ครั้นจะทูลโดยตรงก็เกรงพระราชอัธยาศัย หลังจากที่ได้ตริตรองหาวิธีการอยู่แล้ว วันหนึ่งท่านแสร้งเป็นปริศนาธรรม คือพอออกจากวัดก็จุดใต้ เดินถือเข้าไปในพระราชวัง คือจุดใต้เข้าไปในเวลากลางวันแสกๆ ทำเป็นประหนึ่งว่าในพระราชฐานนั้นเป็นเวลากลางคืน มีแต่ความมืด ไม่มีกลางวัน ไม่มีแสงสว่างเลย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทอดพระเนตรเห็นก็ทรงมีพระราชดำรัสว่า ขรัว เขารู้แล้ว เขารู้แล้ว คือหมายความว่าจะทรงแจ้งให้ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ท่านทราบว่า รู้แล้วละที่จุดใต้เข้ามานี้หมายความว่าอย่างไร คือต้องการที่จะเตือนให้ท่านในเรื่องราวต่างๆนั้น ครั้งนี้ก็สมกับพุทธภาษิตที่ว่า สันโตทเวสัพพิปเวทายันติ แปลว่าผู้มีปัญญาย่อมรู้เท่าทันกัน ถ้าเราพิจารณาดวงชะตาของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ แล้วจะเห็นได้ว่ามีกฎเกณฑ์แปลกประหลาดที่พิสดารมากทีเดียว ทั้งเรื่องพระโยมทัศน์และโหราทัศนะ ในเรื่องพระโยมทัศนะ หรือว่าดาราศาสตร์นี้เราจะเห็นได้ว่าตำแหน่งของจันทร์ก็ดี พุธก็ดี ศุกร์ก็ดี อยู่ห่างจากอาทิตย์ และเป็นดาวที่มีแสงทั้งสิ้น ไม่มีดวงใดอยู่ในระดับ คืออยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ต่ำกว่า สิบห้า องศาเลย เพราะฉะนั้นตามหลักวิชาโหราศาสตร์ ก็คำนวณได้ว่า ท่านเจ้าประคุณสมเด็จ แม้กระทั่งได้สิ้นชีพิตักสายมาจนกระทั่งบัดนี้ ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นเวลากว่า สองร้อย ปีมาแล้ว แต่ว่าชื่อเสียงเกียรติคุณและสิ่งอนุสรณ์ ที่ท่านได้สร้างไว้นั้นก็ยังคงโด่งดังเป็นที่เคารพสักการะ ก้องกังวานแพร่สะพัด อยู่ไม่รู้หาย นั้นก็สอดคล้องกับลักษณะ ความเด่นของดวงดาวของท่านนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระสมเด็จที่ท่านได้สร้างไว้หลายรุ่นนั้นก็เป็นเรื่องราวที่น่าศึกษา และเป็นพระที่บรรดาใครๆ อยากจะได้ไว้เคารพบูชาเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นในช่วงตอนต่อไปนี้ ท่านจะได้ฟัง เรื่องราวเกี่ยวกับชีวประวัติของท่าน เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี โดยละเอียดอีกแง่มุมหนึ่งที่เราไม่เคย ได้ยินได้ฟังมาก่อน ซึ่งต่อไปนี้ ก็จะเป็นบันทึกของมหาอมาตย์ตรีพญาทิพโกษา สอนโลหนัน เป็นข้อความที่พิสดาร มากทีเดียว ในกระบวนพระพุทธรูปที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้สร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นที่ใดๆ ที่วัดเกตชโยนั้น เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากทีเดียว คือวัดหน้าตักได้กว้างถึงแปดวาเศษ เป็นพระที่ก่อสูงมากและก็เป็นพระนั่งขัดสมาธิ เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือกันมาก โดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนทั่วๆไปนั้น เคารพนับถือในฐานะที่มีคุณลักษณะพิเศษ สามารถที่จะบันดาลระงับทุกภัย ความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าช่วยป้องกันอันตรายนานาประการได้ เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา จึงมีประชาชนเคารพเลื่อมใสและนับถือ มาสักการบูชา พลีกรรมมีการเซ่นสรวง บวงบน บางคนก็มาเสี่ยงสัตยาธิฐานขอโน่นขอนี่ ขอให้ได้สมในปณิธานที่มุ่งมั่นปรารถนา ก็ทำให้บรรดาชาวบ้านทั้งหลายอยากจะทราบชีวประวัติของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม ซึ่งเป็นผู้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไว้ในวัดเกตชัยโย มีลักษณะที่ใหญ่โตมาก เมื่ออยากทราบ ก็เที่ยวได้สืบถามความเป็นไปใน อดีตว่า เลขเริ่มเดิมทีต้นสกุลวงศ์เทือกเขาเหล่ากอของท่านเจ้าประคุณนั้น มาจากทาง บ้านเรือนไหน จังหวัดใด พวกพ้องพื้นภูมิฐาน คนบ้านช่องอยู่ที่ไหนมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ถามกันไป ก็ไม่ค่อยจะได้เรื่องได้ราว คนโน้นก็พูดไปอย่างหนึ่งคนนี้ก็พูดไปอีกอย่างหนึ่ง บางครั้งก็ตรงกันบ้าง บางครั้งก็มีการ ความขัดแย้งกันไม่ค่อยจะลงรอยไม่ค่อยจะเหมือนกันเลย ก็จึงมีชาวบ้านคนหนึ่ง ชื่อนายพร้อมเป็นคนในตลาดชัยโย ก็สนใจ ในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ก็รับ เป็นตัวแทนจากชาวบ้านทั้งหมดที่อยากจะรู้เรื่องราวอยากจะรู้ประวัติของท่าน นายพร้อม ก็อุตส่าห์ล่องเรือมาที่ พระมหานคร มาหาพระมหาสว่างที่วัดสะเกต พระมหาสว่างท่านเป็นหม่อมหลวงไปบวชอยู่ที่วัดสะเกต เป็นพระที่ชาวบ้านนับถือยกย่องกันมากในสมัยนั้น นายพร้อม ยกเหตุขึ้นมาถามเนื้อความที่ชาวบ้าน อยากจะทราบ อยากจะฟังประวัติความเป็นมาวงศกุลของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีว่ามีความเป็นมาอย่างไร ขอพระคุณเจ้าซึ่งคงจะรู้แจ้ง สำแดงให้ทราบด้วยเถิด หม่อมหลวงพระมหาสว่างได้ฟัง นายพร้อมคนเมืองอ่างทองมาสอบถาม ตัวท่านเองรู้อยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ละเอียดลึกซึ้งมากนัก จึงบอกว่า อย่ากระนั้นเลย โยมฉันจะพาโยมไปหาท่าน เจ้าพระคุณองค์หนึ่งซึ่งมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างดี ว่าแล้วท่านก็พานายพร้อมข้ามฟากแม่น้ำมาที่วัดระฆัง มายังกุฏิท่านเจ้าพระคุณพระธรรมถาวร ซึ่งเป็นพระภิกษุสงฆ์ ตอนนั้น อายุราวๆแปดสิบแปดปี เป็นรุ่นศิษย์ ที่ทันรู้ทันเห็นและเคยเป็นพระฐานา ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โต วัดระฆังด้วย เคยอยู่ตั้งแต่เล็กๆเมื่อเป็นเด็กเป็นชั้นหลานอะไรนั้น นายพร้อมก็ทำการสักการะท่านเจ้าพระคุณพระธรรมถาวร และก็ไต่ถามเนื้อความต่างๆว่า อยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมา หรือว่าชีวประวัติของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ขอรับท่านจะว่าอย่างไร กรุณาติดตาม ต่อในตอนที่สอง